พูด พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นกรรม ทำอย่าให้เป็นโทษ โกรธอย่าให้เป็นภัย ใจอย่าให้เป็นทุกข์
ชัด ชัดเจน
มีสุขก็อย่าไปเห็นเป็นภาระ
ใช่พี่
ต้องชนะตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
อาจารย์จดหรือยังเนี่ย หรืออัดเอาไว้แล้ว
โอ้ อัดไปเรียบร้อย
เรียบร้อยไหมของไง
อัดไว้เรียบร้อย
อัดไว้แล้วเหรอ
อัดไปแล้ว อยู่ อยู่ค้างฟ้า ยี่สิบสามสิบ ปีอยู่ได้ ข้อความนี้ไม่หายไปไหน เดี๋ยวใครจะ เอ๊ะ ใครเนาะเป็นคนพูด เอ๊ะ เสียงนี้จำได้อะ ปู่ ปู่ชูชาติ ปู่ชูชาติ หลาน หลานต้องบอกอย่างนั้นแน่
อืม
เอ๊ะ แล้วแต่ แต่คนนี้ที่ว่าตาวินัยเสื้อลายดอกนี่เขาไปรู้จักกันยังไง อ๋อ ไปรู้จักกันที่สันติเมธีธรรมไง แล้วก็แตกก็สัน สั้นเซนออกมามาหลายกลุ่มแล้ว แต่ก็ยังโยงอยู่ และกลุ่มเก่าก็ยังพูดเถียงธรรมกันอยู่ <laughs> แต่ก็เรื่องเขา แต่เราไม่ได้เถียงนะ เถียงไปก็อารมณ์เสีย
อืม
ปฏิฆะเปล่าๆ โทนเสียงก็ต่างกัน การฟังก็ไม่นิ่มนวล แม้กระทั่งการพูดเสียงที่เปล่งออกมานี่ก็รู้ว่าผู้พูดน่ะมีธรรมะหรือเปล่า ถึงจะพูดธรรมก็
โอ้
ถึงจะพูดธรรมะก็จริง แต่เสียงไม่ใช่ก็เป็นไงนะพี่
อืม
ใช่ไหม
อาจารย์สัมผัสได้ขนาดนั้นเชียวเหรอ สัมผัสได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ เหมือนอย่างกับเขาจำมาพูด จำมาคุย เอามาพูด อวดดีกัน มาแข่งดีกัน ไม่ใช่พูดแบบเอาความดีมาอวดนะพี่ ผมฟังฟัง
แต่ผม แต่ผม แต่ แต่ผมไม่ใช่นะ
ของพี่ไม่ใช่ ของพี่นี่ลงไปอาบได้เลย เอาคำพูดมาใส่อ่างลงไปอาบได้เลย
อืม
ของพี่เย็นฉ่ำ ของเขารู้สึกเหมือนอย่างกับ <coughs> เป็นน้ำสระน้ำโคลนอะไรที่ไม่ค่อยสะอาด และยิ่งธรรมะยิ่งมาเถียงกันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่ใช่อะพี่ ถ้าไปต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นก็คิดกันเอาเอง ผมคิดอย่างนี้ครับ น่าจะพูดแบบนี้ คุณคิดยังไงบอกผมหน่อยสิครับ ถ้าพูดกันอย่างนี้แล้วเขาไม่เถียงกันนะ ที่เขาเถียงกันเป็นเพราะเขาบอกว่าต้องเป็นอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนั้น เนี่ยอย่างนั้นเลย
อืม
อย่างนี้เลย เรื่องจริงมาอย่างนี้ โอ้โหเราก็เกิดทีหลังทั้งนั้นนะ
อืม
หลัง สองพันห้าร้อย ปีเนี่ย เราเกิดหลัง
อืม
สองพันห้าร้อย ปีกันทุกคน แล้วก็พระไตรปิฎกอะไรก็แต่งมาหลายรอบแล้วสาวกก็คงจะเป็นนักปราชญ์ที่หวังดีที่ต่อเติมแต่งเติมให้เป็น กฤษฎาภินิหารมาเจือปนมั่งอะไรมั่ง แต่เราก็พูดไปก็จะไปติเตียนเขา ไม่เข้าเรื่อง แล้วบอกว่าอย่าไปสงสัยอย่าไปลังเล ก็อดสงสัยลังเลไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าแต่นึกอีกที ถึงจะสงสัยลังเลแล้วถ้าหากว่าเรารู้ความจริงๆ เห็นจริงๆแล้วเราได้อะไร เราพ้นทุกข์หรือเปล่า เราก็จำเอาที่ฟังแล้วพ้นทุกข์มาปฏิบัติ นั่นแหละถึงจะถูกต้อง ไม่ต้องไปที่ไปคัดไปง้างว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง ไม่ต้องไปคิดแบบนั้น นี่ผมเตือนตัวเองแบบนี้ครับพี่ ที่ผมพูดให้พี่ฟังเนี่ย ผมบอกตัวเองด้วยนะครับ ผมพูดให้ตัวผมจำไง
อืม
ถ้าผมไม่พูดแล้วผมไม่ได้เปล่งเสียงออกมานี่ เหมือนกับความจำก็ไม่ซาบซึมเข้าไป
คือทุกอย่างเนี่ย อาจารย์รู้ดีอะกว่าทุกคนว่าอาจารย์รู้สึกยังไง ในขณะเจ็บในขณะปวด ใครจะพูดยังไงก็ไม่ ไม่มี ไม่มีใครรู้เท่าอาจารย์รู้หรอก
ใช่ เพราะว่าเราปวดเองเรารู้เอง
อ่า
เจ็บเองรู้เอง
ตัดได้ตัดไม่ได้ ไม่มีใครรู้หรอกอาจารย์น่ะรู้
ใช่ ครับ แต่ความเจ็บปวดระดับเดียวกันที่ผมมาเปรียบเทียบกับตอนที่เราปวดใหม่ๆ แล้วเป็นยังไงใหม่ๆนี่เราดิ้นรนโอดโอยนะพี่ แต่มาทุกวันนี้ส่วนที่เหมือนกับทำให้เรายอมรับได้นั้นมีเยอะ เยอะขึ้นดีขึ้น เหมือนกับว่าปวดก็ปวดไป
อืม
เจ็บก็เจ็บไป ปวดจนหลับไป ตื่นมาก็ปวดต่อไปอะไรอย่างนั้นนะ
อืม
อืม แล้วก็เพลินต่อไป แล้วก็ขอบคุณ ถ้าเราไม่เจ็บอย่างนี้ไม่ปวดอย่างนี้เราก็ไม่ได้ใส่ใจกับสุขภาพร่างกายเรา
อืม
ใส่ใจที่ไหนอ่ะ มีแต่ซ้ำเติมเหล้าเข้าไป เบียร์เข้าไป กัญชาเข้าไป แบบนั้นนะพี่
อืม
ก็ หมกมุ่นมัวเมาลุ่มหลงเหลือเกิน แต่ทุกวันนี้กัญชานี่ถ้าเจอ ผม ผมคิดเอานะ แต่ถ้าจะให้ผมสูบใส่บ้องเหมือนเมื่อก่อนนะ ผมไม่สูบหรอก แต่ถ้าจะลองใส่น้ำกินเพื่อให้บรรเทาความปวดเนี่ย จะลองดูจะได้ไหม ก็จะลองแต่ถ้าหากไม่ได้ก็จะไม่กิน อีก แต่ว่าบัดนี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้ เพราะไม่ได้ไปยึดติด ไม่ได้คิดว่าจะต้องมี เพราะว่าถ้าหาก ไม่ ไม่ และไม่สามารถจะมีได้เลย เพราะว่าลูกเมียก็ต้องเห็นแล้วก็ไม่อนุญาต จะต้องบ้านเหลืองเมืองร้อนขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปมีมันหรอก ก็ถ้าตายก็สมควรตายได้แล้ว นึกอย่างนั้นไม่ต้องไปไขว่ ว่าจะต้องหายต้อง ดีอะไรอีกแล้ว ตาวินัยว่า